ไปลูก ไปย่างดีๆ ย่างดีๆ โดย สบายดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เบิดสุขุสุคน ตามหมอไปได้ลูก สบายดีเบิดสุขุสุคนเนาะ มื้อนี้ก็ได้มาเที่ยวงานวัด
เอารถใหญ่เข้าไปจอดนี่ เพิ่นจะคิดเท่าไหร่นะ พ่อใหญ่ลุงเอามา
จอดในเลย
จ่อเนาะ
นี่เอื้อยแต่งตัวละบิว สบายดีกันเด็กน้อย
สบายดีป้าลุง
บิวตี้เด้ บิวตี้ บิวตี้ สบายดีป้าลุงกันลูก <laughs> สบายดีไอ้แท้ ไป มาเที่ยวงานบุญบั้งไฟเซโนมื้อนี้ จักสิเป็นจังใด มาเบิ่งมาชมนำกันเด้อเนาะ จักสิถ่ายได้บ่ได้ พ่อแม่พี่น้อง มันสิมีเพลงหม่อง มีเพลงหม่องมีหม่องบ่มีเนาะ แม่น ซื้อไข่ลูกเนี่ยวะนี่ จับแขน จับแขนน้องนี่ลูก 45,000 ชุดเสื้อผ้า ของแท้แท้วะ ได้วิวนี่ นี่นะ เสื้ออยู่บ้านเฮามันตัวงาม ตุ๊กตากำลังฮิตกันเลย ลุงสิบ่หาบ่ ชุดนอนน่ะ
มาที่แม่ไปหาหม่องเด็กก่อน
บ่มีครับ เจ้ามาใช้เลย ย่านแต่ฝนตกก่อนเลย
<laughs>
ใช่ พายางไว้ลูก แต่คนขายผมก็มันกิน ให้พาลูกเด้อย่านเด้อ แม่เพิ่นฟ้อนรำเนาะ ไปเบิ่งนี่ปะ ไปเบิ่งปะ
หรือว่าซั่นเขาก็โหลดไว้เด้อ
ไปเบิ่งเด้อ ไปเบิ่งปะ บิวบิว
โหลดอยู่ในโทรศัพท์นะ กำลังไป
แล้วจังเอาลูก แล้วจังเอา ไปขี่รูดกัน ไปขี่รูดกัน
มันมีปัญหา โหลดเก็บไว้ในเครื่องก็โหลด
มันสิได้
โหลดเก็บไว้ในเครื่องก็โหลด เพลงที่เฮาจะเอามาฟ้อน เอามาเต้นในต่างๆ
กำลังฟ้อนรำกันเนาะ
โหลดเก็บไว้ เอาขึ้นมา ขึ้นมาถ่ายรูปอยู่พี้เด้อ อยู่ชั้นเวทีพี้ ขึ้นมาโลด ขึ้นมา
แล้วจะมาเอาปะ สั่งไว้วะ สั่งไว้แล้วจะมาเอาเนาะ
สวยหลานข่อยเนาะ มันหลงมันพ่อแม่ก็ได้ เอาแต่งตัวสวยๆ นี่ก็มาเก็บภาพเป็นที่ระลึกไว้เด้อ เก็บภาพที่ระลึกไว้ โอกาสที่ได้แต่งสวยงามๆ นี่ก็เฮิงๆ นี่เทื่อหนึ่งแน่เนาะ หลานน้อยเนาะ งานบุญประเพณีเฮาต้องได้นุ่งเครื่องงามๆ หรือว่างานบุญวันชาติ
ขี่รูดไป ขี่รูดไป
งานแสดงต่างๆ กับบ้านเมืองเฮาก็บ่ค่อยมี
เขาบ่ได้ ใส่ อย่าลืมเด้อ ใส่โรตีนะ อันนั้น เคฟนะ
มีโอกาสได้แต่งตัว
ບັ້ງເຂົ້າຫຼາມ ยามนี้ก็มีบั้งข้าวหลาม นี่แหละ ใช่เขานี่นะ ไปดิ ไปดิ ไปเบิ่งไป นั่งตามหมอไปดิลูก
กิจกรรม
ไปเบิ่งเพิ่นฟ้อนรำกัน
ฝากไว้ ปีหน้าฟ้าใหม่พุ้นแหละ บุญผะเหวดเฮาก็สิมีกิจกรรมหลายกว่านี้ จะได้เชิญเอาโฮงเฮียนต่างๆ อีกหลากหลายเนาะ มาทำการแสดง เก็บภาพไว้ โอ้ ปีนี้นี่ กูส่ำนี้ ปีหน้าใหญ่ขึ้นกว่านี้ <laughs> เป็นแนวนั้นได๋ บูดกระดอ <laughs> เอายิ้ม ยิ้ม ยิ้ม ยิ้มแชะ ยิ้มแชะ เห็นบ่ <laughs> ถ่ายเลย เอา เดี๋ยวนี้ก็หลานเฮาเนาะ เดี๋ยวนี้ก็จะฮอดโมงฮอดเวลาแล้วเด้อ บทเพลงบทฟ้อนต่างๆ ที่จะเอามาฟ้อนนะเนาะ ให้ดาวน์โหลดไว้อยู่ในเครื่องโลด เพื่อป้องกันการเน็ตมันช้า เพราะว่าจำนวนหลายนี่อาจจะช้า หรือว่าอากาศของเฮานี่ก็ฝนอาจจะอยากตก อากาศเน็ตมันจะช้าเนาะ ให้เฮาโหลดไว้อยู่ในเครื่องโลดสบายเนาะ โหลดไว้โลด ถ่ายรูปไว้เบิ่งไว้เนาะ สมัยเฮายังน้อย เอาไว้เบิ่ง บัดเป็นสาวแล้วก็เบิ่ง โอ้ ยังน้อยเฮาได้ถ่ายได้ฟ้อน ในงานบุญบั้งไฟประเพณีวัดใหญ่หลักเมืองเฮา นะ ถุงขนมตัวนี้ เอามาขึ้นมาเทิงพี้ ขึ้นเทิง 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 ขึ้นเทิงเด้ มัดไว้ มัดไว้ หาในเชือกมัดไว้
ไป
เอาเชือกมัดไว้ นี่เห็นบ่ เอา ขนมมาเลยเด้อ ขนมรางวัลเด้อ สำหรับหลานน้อย ผู้ทำการแสดง <laughs> เอิ้นว่าทิปรางวัลมีให้แล้วเนาะ มีขนมในการฟ้อนการรำ
โอเค ไป ไป เก็บจ้ะ ไป นะ
เอา ท่านผู้ชมผู้เชียร์เด้อ หาหม่องนั่งหม่องพักหม่องเซาเด้อ
ไป ไป
ขณะนี้ก็เวลา 18 โมง 34 นาทีเด้อ เดี๋ยวนี้ก็ได้เนาะ นี่ก็ได้ ยังอีก 30 นาที เฮาก็จะได้
แป๊บนึง แป๊บนึง เพิ่นเฮ็ดให้ก่อน
เปิดการแสดงแล้วเนาะ
ไป ไปหาป้าพิงพุ้นลูก ໄດ້ແລ້ວ ໄດ້ເກັບແລ້ວ. ບໍ່ໄດ້ມາຍ່າງງານບຸນແບບນີ້ແຕ່ດົນໆເລີຍ. ນັ່ງລົດເດີ ຈັບມືນ້ອງແດ່ໄຊເອີຍ. ໂອ້ ຂອງມັກເພິ່ນ ໂອ້ ຂອງມັກນ້ອງບິວດີ້. ຄັກບໍ່ບິວ ຄັກບໍ່? ບາຍບາຍ ຕີບ ບາຍບາຍ ບາຍບາຍກັນພິງ. ຄັກບໍ່? ຄັກບໍ່? ຢາກລົງແດ່ ເຮີ ເຮີ ຢ່າພາລົງນຳ ໜີບຂາເດ້. ເບິດເງິນກ່ອນລູກ ເບິດເງິນກ່ອນ. ນັ່ງລົງພິງ ນັ່ງລົງ. <laughs> ຄົນລະ 20,000 ກີບ. ເອີຍ ຊາຍກັບອ້າຍແພເພິ່ນບໍ່ຂີ່ເນາະ. ແມ່ນຢູ່. ຝົນຊິຕົກແລ້ວບິວ. ໂອເຄ ຕອນນີ້ກໍລົງມາແລ້ວ. ລົງມາຈາກມາສະໄລເດີ ຫາແນວກິນແລ້ວບາດນີ້. ນີ້ ແຕ່ລະຢ່າງຂາຍດີຄັກ. ຢ່າບໍ່ເອົາລົດຕິດຜົມນະລູກ.
ແມ່ບອກເຈົ້າຈະໄປ
ເອົາເປົ່າເນາະ.
ເປົ່າບໍ່ລູກ ເປົ່າບໍ່? ສອງອັນໄດ້.
ເອົາກ້ວຍບໍ່? ໄປ ໄປ. ນ້ອງຫຼົງທາງ ຈັບມືນ້ອງແດ່ໄຊ ຈັບມືນ້ອງລູກ. ມາ ແມ່ຖືໃຫ້ມາລູກມາ. ກິນນີ້ໄຊ ຊື້ໝຶກຍ່າງບໍ່? ຮະ? ຕອນນີ້ກະລໍປາໝຶກຍ່າງໃຫ້ນ້ອງບິວດີ້ຢູ່ ເພິ່ນຢາກກິນປາໝຶກຍ່າງບາດນີ້ເນາະ. ເພິ່ນອອກໄປເລືອກເສື້ອຜ້າກັບປ້າຖ້າຂ້າງນອກພຸ້ນລະ. ປາໝຶກລາວກໍຂາຍດີດີ. ຄົນກຳລັງເລີ່ມມາເນາະ ເຮົາມາຕາເວັນໂພດ.
ດຽວນີ້ 21 ນາທີແລ້ວເນາະ ຈະໄດ້ເປີດທຳການສະແດງສິລະປະວັນນະຄະດີ.
ຄົນປະມານ 7-8 ໂມງກຳລັງເລີ່ມມາ ແຕ່ເຮົາຊິເມືອແລ້ວບາດນີ້ ມັນຮ້ອນ.
ຜູ້ທີ່ຈະຂຶ້ນທຳການສະແດງສິລະປະວັນນະຄະດີ ຮອບປະຖົມມະເລີກ ໃນຮອບນີ້ກໍແມ່ນໂຮງຮຽນ
ເພິ່ນຊິຟ້ອນລຳຟ້ອນຫຍັງກັນ.
ທ່ານຜູ້ຊົມຜູ້ເຊຍພ້ອມແລ້ວບໍ່? ເອົາ ຂໍສຽງແຮງໆ. ພ້ອມແລ້ວເນາະ. ເອົາ ບັນດາຫຼານນ້ອຍໂຮງຮຽນຈອມແຂກເຮົາຂຶ້ນສູ່ເວທີເດີ ບັດນີ້ເດີ. ເປີດການສະແດງເນາະ.
ນະ ກະອັນນັ້ນແມ່ນຫຼານນ້ອຍຈາກໂຮງຮຽນປະຖົມຈອມເພັງຂອງເຮົາເນາະ ມີຈຳນວນຢູ່ຈັກນ້ອງ? ຢ່າຟ້າວເດີ ເບິ່ງຊະກ່ອນ ນັບຈຳນວນກ່ອນ. ໂອ້ ຮ້ອນແຮງວ່າຊັ້ນ.
ມາພີ່ ມາເບິ່ງ ຄົນເລີ່ມມາ.
ເຕົ້າ ເຕົ້າ ຄໍຍາວ ຄໍຍາວ ເຕົ້າ.
ເອົາ one two three four five 11 ເນາະ ຮະ 11 ເລກໝານ້ອຍວ່າຊັ້ນ. ຄັກອີ່ຫຼີ. ເອົາ ພ້ອມແລ້ວ
ຕອນນີ້ກໍໄດ້ປາໝຶກແລ້ວ.
ຜູ້ຟ້ອນກໍພ້ອມແລ້ວ ທ່ານຜູ້ຊົມຜູ້ຟັງ
ຢູ່ນີ້ໄດ້ໂຕໃຫຍ່ເລີຍ ກິນບໍ່ເບິດເນາະ.
ຄືຊິແມ່ນຄືຊິພ້ອມ. ເອົາ ຍັງຜູ້ໃດເດີ ຍັງໝ່ອງໃດ ນັກສະແດງເຮົາຍັງຂາດຢູ່ວ່າຊັ້ນ. ແຕ່ຍັງ 12 ບໍ່ ຍັງອີກ ເອົາ ຍັງຂາດ ຍັງຕາມຫາຢູ່ເດີ. ເອົາ ອົດໃຈລໍເນາະ ອົດໃຈລໍ. ມາແລ້ວ.
ບໍ່ໄດ້ໄປເບິ່ງໂຊນທາງໂຣຕີເພິ່ນເລີຍເນາະ ລຳວົງ ຫອມນ້ຳປັ່ນ. ໂດຍ. ໄປ ເລາະເບິ່ງທາງນີ້ ໂອ້ ແວ່ນຕາເທ່ແທ້ເຮີ້ຍ. ໂອ້ ລອງເທົ້າ ຕືດບໍ່ ໄປຕືດບໍ່ປະ? ເບິ່ງລົດເດີ ເບິ່ງລົດເດີ. ຮະ ຢ້ານເຂົາປຸ້ນນະ ມັນໃຫຍ່ໂພດ. ໄປບໍ່ ໄປຕືດໄປບໍ່?
ສະບາຍ ສະບາຍດີພໍ່ທ່ຽວ.
ກາງເກງຈິ້ວໃນລົດຫຼາຍຄັບ. ພິງເດ້ ພິງລົດບໍ່ພິງນະ? ຟ້າວຊິມືດເດີເນາະ. ຈັບແຂນນ້ອງເດີຊາຍເດີ. ຄົນຍັງບໍ່ມີເນາະ.